โอ้โห
โอ้
ชามเดียวนะครับ ดูฮะ ได้เยอะมาก
ไฟไม่เอาแรงเท่าไหร่ โอ้ my god
โอ้โหลีลานะฮะ นี่ดูไฟลุก โอ้โหเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ
ภาพตรงปกมากเลยวะ เนาะ ภาพตรงปกมากเลยอ่ะ เออน่ากินอ่ะ
สวัสดีครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดซังเจียงนะฮะที่สปปลาวนะครับนี่พาทุกคนนะครับมาดูนะฮะเป็นร้านบะหมี่นะครับ เขาขายอยู่ภายในตลาดนะฮะเป็นร้านของคนจีนนะครับร้านนี้นะ บะหมี่ก็มีหลายเส้นนะซึ่งผมก็กินไปแล้วนะอร่อยมากครับ พามาดูหม้อน้ำซุปนะครับ นี่หม้อใหญ่เลยนะฮะ ดูครับหม้อน้ำซุปฮะดูครับ นี่ครับ
Ang riang ko pun boy da kuduan riang re tang boy yo kum bar. จากคุณด้วนเรื่องอันนี้ไกลไปไกลเครียดหยักภาพ ยังรำคุณมวยแต่กูโรงเรียน
อ่าปกติร้านนี้จะเป็น เชฟชาวจีนนะเป็นคนทำนะฮะนี่ก็น่าจะเป็น พนักงานนะครับ ครับ อ่าตอนนี้เราทำเป็นเส้นอะไรครับตอนนี้ เส้นหมี่ มีมีเหลืองนะ
นี่แล้วนี่ผู้สาวๆก็เข้ามา ทำเป็นมีเหลือง เออ
ครับ ดูสาวเราทำ บะหมี่นะของ
น้องๆนี่น่ามาจากหลวงพระบางแน่นอนเลย
ร้านจีนนะครับ
น้ำนี่เดือดมากเลยนะ อันนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบอ๋อ
เส้นที่ทำนี่กี่ชามครับเนี่ย สามไหม หรือว่าชามเดียว โอ้โห
โอ้
ชามเดียวนะครับดูฮะ ได้เยอะมากครับทุกคน ชามเท่าไหร่นะครับพี่
ชามละห้าสิบ
ห้าสิบ อืมดูครับ ปริมาณนะครับผมเยอะมากนะฮะ ใครที่ชอบกินแบบจุกๆนะแน่นๆต้อง แนะนำเลยนะฮะคนจีนเขาจะกินเยอะเนาะ
อ่า
เบา
นี่ แล้วเขาก็จะใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นแครอทนะถั่ว แล้วก็จะมี กะหล่ำนะครับ เป็นเครื่องเคียงนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็เข้าไปนั่งได้เลยนะครับติด แอร์ให้อย่างดีเลยนะครับมีน้ำดื่ม ด้วยนะฮะ
เก็บจนหมดนะฮะ ลงแล้ว
คือเอาลงในหม้อลวกนี่คือต้องเอาออกให้หมดเลยใช่ไหมครับ เอ เสร็จยังครับมีอะไรอีกไหม อันนี้เป็นอะไรครับตัวนี้ เป็นเนื้อตุ๋นนะครับ
เนื้อตุ๋น
อ๋อเป็นเนื้อตุ๋นนะครับทุกคนนะเป็นเนื้อวัวนะ นี่ครับ
คือเขาไม่ต้องเลือกเนื้อเนาะ
อืม
ไปแล
เรียบ้ร้อยนะครับ
ว นี่เขาจะเสิร์ฟทีละคนทีละคนเลย
เขาก็จะไปเสิร์ฟนะครับด้านในนะครับ
โอ้รวดเร็วทันใจ
อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ตลาดซังเจียงนะฮะที่สปปลาวนะฮะย่านนี้ก็จะเป็นย่านของ ไชน่าทาวน์คนจีนนะครับ พี่น้องครับผมนี่ ก็ มาเที่ยวมาอุดหนุนดูได้นะครับ คนไทยก็กินได้นะรสชาติก็โอเคเลยนะครับผมกินแล้วอร่อยดีนะครับผม สุดยอดครับสุดยอดนี่นะฮะเมื่อกี้ผมพาทุกคนนะครับ ไปดูนะฮะบะหมี่มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูเชฟคนจีนนะฮะตัวนี้เขาน่าจะเป็นแบบพวกเป็นผัดนะครับ
อืม โอ้โหมาแล้วครับเชฟเราเนี่ย
โอ้โหมาแล้วครับ เชฟใหญ่นะฮะ
อ่า
ต้องดูว่าเขาจะทำอะไรนะฮะเห็น จุดไฟแล้วก็เตรียมกระทะแล้วนะครับ
เราจะเข้าคลิปนี้นะครับอยู่ที่
ยิ้มเลยนะ
ซังเจียง
ซังเจียงสปปลาวเย
สปปลาวนะฮะ
่
นี่มาพามาชมอาหารจีนขนาดแท้
เอาแท้นี่คือตะหลิวกระทะก็ใช่หมดเลย
เชฟใหญ่ ใช่
ไฟกงไฟแก๊สนี่แรงแน่นอน
คือ จีนแท้เลยนะแบบนี้นะครับ
แท้แท้นะ
แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูลีลาการทำนะครับว่าจะเล่าร้อนขนาดไหน
เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเราอยู่ที่ลาว คือ ผมว่าต้องมีการทอดเลยเลยเอาแล้วก็เอาน้ำมันลงไปยัง
เอาลง
เอาลงไปแล้วครับเอาลงไปแล้ว
เอาทาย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 กันเอาเอาเอาน้ำมันขึ้น
เอาน้ำมันขึ้น
ขึ้นเลย แล้วก็เทออกแน่นอนหรือจะผัดอย่างอื่น
ต้อง ลุ้นลุ้นนะฮะ
รุ้นเราจะเป็นอะไรกัน นี่นี่
ทายกันนะครับว่าเฮียเขาใช้แก๊สวันละกี่ถัง
เออ เดินใส่ไปแล้ว พริก พริกอะไรเอ่ยพริกผัก
กระเทียมผัก
กระเทียมโอ้ อืม ไฟไม่เอาแรงเท่าไหร่ โอ้ my god
โอ้โหลีลานะฮะ
บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาใช่
ไฟลุก
บอกแล้วมันต้องมีฟูฟู
ไหมพี่
<laughs> ต้องมีทีเด็ดใช่ไหมฮะ
นี่อาหารจีนต้องสำนี้เนาะ
ใช่อาหารจีนมันต้องแบบมีลมควันมีกลิ่นน้ำมันไหม้หน่อยหนึ่ง ถ้างั้นไปไม่ถึงตรงนี้ มีซอส
เออ แบบนี้เลยฮะ
จัดไป อู
โอ้โหสุดยอด
้ นี่เช่าแล้วเช่าเช่าแล้ว
ที่นั่งไม่ใช่เลยนะหลบควัน
อืม ลบควัน
เป็นผัดอะไรครับพี่คิดว่า
น่าจะผัดหมูอะไรนะอย่างเอาผัดเต้าหู้โอ้โห
ผัดเต้าหู้นะฮะ ขอดูใกล้ๆเลย
ผัดเต้าหู้ครับพี่น้อง อืม
ตรงนี้ครับจีนขนาดแท้นะขนาดผัดเต้าหู้ยังไฟลุกนะครับ
นี่เดี๋ยวนะอันนี้เฮีย
เห็นแล้วอยากกินนี่ไง
เชฟอะผัดคนเดียวดูกองเชียร์ก่อน
นี่ครับ
是什么老乡？
อันนี้คือเป็นแผนกเติมเครื่องปรุงนะครับ
好久不见啊！坐里边吧。อ่าน่าจะมีเครื่อง
เติมวัตถุดิบ
อยู่
ร้านนี้ลูกค้าเยอะเข้าเยอะมากนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ฮะโอ้โห
โอ้เห็นผัดเต้าหู้พี่ใครดูคลิปเราตอนนี้นะสงสัยมีคนนั่งกลืนน้ำลายเพราะตอนนี้หอมมาก
หอมมาก
หอมมากดู
นี่ไอ้ดูไฟไฟที่ไฟว่ะ
ไฟไฟยังลุกอยู่นะครับ
โอ้
เอามีแล้วก็สองนะ โอ้
ช่วงเวลาประมาณตอนเที่ยงๆเลยนะครับ ทุกคนลูกค้าจะมาเยอะนะฮะ
ที่นี่เขาใช้
เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำอะไรต่อนะครับ
ใช้เป็นหมูดิบมาผัดนะพี่น้องแปลกมากไหม
แปลกแปลกมาก
เดี๋ยวต้องดูว่าเชฟจะทำอะไรต่อ
นะ
นะครับ
ก็น่าจะผัดอะไรอย่างน่าจะผัด
ผัดอะไรไม่รู้แต่ว่าที่นี่ใช้หมูดิบนะคะ
ผัดพริกผัดพริก ผัดพริก
เอางง
อาหารจีนอาหารจีนเขา
งง พี่เอก
เขาใช้หมูดิบ
หมูดิบ
ในการปรุงอาหาร
ดิบในการผัดโอ้ย ปกติเขาก็ใช้หมูดิบในการผัดอยู่แล้ว
โอเคฮะโอเคโอเค
แล้วไก่อะไก่ดิบหรือดิบ
กันเลย เห็นไหมเขาจะบ่มกระทะทุกครั้งเลยนะ
นี่ครับ
ใช่
เขาล้างเสร็จเขาก็จะบ่มกระทะใหม่
บ่มแบบให้อุณหภูมิได้
ผมว่าเขาไม่ให้มันติดกระทะ
แต่ว่ากระทะเขากับตะหลิวเขานี่คือผมผมอยากได้มากเลยนะ
เออ ใช่ไหม
ใสมากเลยนะพี่
เออครับ
เออเอากระทะให้ร้อน
ดู ดูขลังมาก
ใครใครอยากได้กระทะแบบนี้ทำแล้วไม่ติดกระทะนะครับเดี๋ยวผมปัก
เอาสั่งสั่ง
อืม
ลิงก์กระทะไว้ให้
เออกระทะจีน
กระทะจีน
อันนี้กระทะจีนของแท้
นี่แหละ โอ้ยเอ้ยเฮ้ย
แล้วหมูดิบมาแล้ว
อันนี้หมูดิบหมูดิบ
เฮ้ยหมูสดหมู หมูสุก
หมูสุกใช่ไหมฮะ
หมูน้ำค้างหรือเปล่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม
อยากกินหมูน้ำค้างสักทีเหมือนกันนะพี่น้อง หมูที่เขาทาเกลือแล้วหมักไว้เป็นสิบสิบปีอ่ะมันจะแพงมาก
อ๋อ
ถึงวันนั้นเราก็ผัดไหวอยู่ไหมอ่ะ
ไม่เขา
ถ้าเราจะกินเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ
ใช่ ปีเลยนะพี่
นี่นะเขาแบบโหไฟแรงมาก
โอ้เชฟเรานี่แต่งตัวสะอาดสะอาดมากเลย
ใช่
เสื้ออยู่ในกางเกง
เกือบจะผูกไทไปแล้วเลย
นี่พี่นี่คือไม่มีเอี้ยมนะแต่ว่าเสื้อผ้าเขาไม่เลอะเลยนะเสื้อเสื้อขาวด้วยนะครับ
ไม่เลอะ เออล้างเลยเชีย
แล้วอยู่แบบกระทะร้อนๆแบบนี้ด้วยนะ
ไม่เฮียเขาชอบใส่เสื้อสีขาวรอบที่แล้วก็สีขาว
เออ
แล้วการทำอาหารเนาะดูสะอาด
ทำไมเครื่องกดเครื่องเดียวที่มันน็อกอะ เป็นยังไงชิมเนี่ยก่อนดีกว่าแสดงว่ามันดึงเหนียวแน่
นี่ก็ใช้เวลาทำนิดนึงนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นอะไรนะแต่ ที่เห็นนะเขาก็เตรียมผักไว้แล้วนะครับ
นี่นะเดี๋ยวผมจะซูมลงไปในกระทะให้ดูโอ้โห
ใส่แล้วมันน็อก ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเย็นของนี้ก็จะทำให้มันมันจะติด ไม่แหละผักเลยพี่
นี่ครับนำผักลงนะครับ
โอ้นี่ผัดหมู หมูตรงนี้รู้สึกว่าน่าทานมากๆดูจากสีสันตรงนี้นะ
ผัดราดเจียว
นี่ดูไฟลุกโอ้เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ
ภาพตรงปกมากเลยวะ เนาะ ภาพตรงปกมากเลยอ่ะ เออน่ากินอ่ะ
เรียบร้อยนะ
แหมคุณสาวเอาไปเสิร์ฟ
พนักงานเขาก็จะเอาไปเสิร์ฟนะภายในร้านนะครับ นี่เขาก็เดี๋ยวมีเมนูต่อเลยนะครับเขาเตรียมไว้แล้วนะ เป็นเครื่องปรุงแล้วก็ ตัวนี้เห็นตีไข่ไปสองฟองนะครับ น่าจะเป็นไข่ไก่นะครับ ดูเฮียเขาแต่งตัวดีนะ ไม่มีเอี้ยมนะครับแต่ว่าเสื้อผ้าคือไม่เลอะเลยนะดูจากการทำโอ้โห สุดยอดนะฝีมือ ตัวนี้ที่ผมเห็นเขาเตรียมผักไว้นะน่าจะเป็นผัดผักนะครับ ต้องดูว่าเป็นผักผักอะไร
แม่ว่าน่าจะผัดเหมือนเหมือนออกแนวผัดไทยหรือผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว
ไข่ลงไปนะนี่ลีลาลีลาโอ้หาน้ำมันอ่ะเอา ไข่ออก ดูวิธีทำนะฮะน่าทึ่งมากครับ สุดยอดครับสุดยอด โอ้นี่เป็น ผัดบะหมี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชุดนะครับตัวนี้เยอะมากนะฮะ ใส่ไข่ลงไป อ๋อสองชุดนะครับ เห็น สาวลาวนะน้องๆเตรียมจานไว้แล้วนะครับ สุดยอดนะฮะ
ก็คือเรียกว่าสั่งจานเดียวกินได้ทั้งครอบครัว
อ่านี่ฮะเป็นไงบ้างครับคุณโอฮันเห็นวิธีการทำทึ่งไหมครับ
ค่ะ
สุดยอดนะของคนจีนเขานะคือแบบ
หน้าเตาเลย
เป็นเอกลักษณ์เป็น
คิวยังไม่หมดนะ
ที่เด็ดมากนะครับ
มียังมีคิวอีกนะคะลูกค้าเขาเยอะมากนะคะทุกคน
อ่ายังมีคิวอีกนะครับ ครับ
อันนี้คือสปปลาวนะคะ เมืองหลวงเวียงจันทร์แต่ ดูยังไงให้เป็นเมืองจีน
ครับผมโอเคนะฮะเราก็ไปกินมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เป็นบะหมี่นะคะเราจะกินเป็นเนื้อตุ๋น
บะหมี่เนาะ ครับผม ครับผม
ก็คือแบบเนี่ยค่ะ
ครับ
ข้าวปากเลยนะ
อ่า
อร่อยค่ะ
ครับก็ถ่ายให้ดูเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะใครที่มาเที่ยวสปปลาวนะฮะก็มีตลาดนี้นะตลาดซังเจียงนะฮะเป็นตลาดคล้ายๆกับ เป็นตลาดคนจีน
ใช่ค่ะเป็น
ครับผมเป็นอาหารจีน
ค่ะ
ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ
ร้านนี้ปลา